ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ภาษาอาหรับครับ นี่คุณยังไม่ทำการบ้านอีกเหรอ แต่ไม่เป็นไร คนอาหรับฟังภาษาอังกฤษได้นะครับ ชัดเจน Thank you เป็นภาษาอังกฤษ คนอาหรับที่ติดตามอาเธอร์ตอนนี้เป็นแสนคนเลย เป็นล้านแล้วอ่ะ
เป็นล้านเหรอ
เออ
โอเค Arab.
ขอบคุณจากใจจากใจนะ จากใจจริงๆ
Everybody that is Arab, thank you from my heart for following me on TikTok. Yeah.
มีไหม มีอะไรบอกเขาไหม บอกเขาว่า อาเธอร์จะพยายามฝึกภาษาอาหรับ
And I will practice Arab language.
และถ้ามีโอกาสอาเธอร์จะบินไปที่อาหรับหาพวกคุณ ทำไมมันกระตุกวะ ไหนบอกเร็วถ้ามีโอกาสอาเธอร์จะบินไปที่อาหรับไปหาพวกคุณ
If I have a chance, I will fly over Arab and meet you all.
ขอให้ทุกคนต้อนรับอาเธอร์ด้วย
And please, everyone, please give me a warm welcome.
อันนี้นายพูดแบบจริงๆจากใจนะ นี่คือโอกาสที่ไม่ได้มีง่ายๆนะครับ อาเธอร์จะไปตั้งใจทำอะไรให้แทบตาย ตั้งใจคลิปให้ตายหรือหลงตัวเองคิดว่าเก่งให้อาเธอร์ไปตั้งใจทำคลิปตายอาเธอร์ก็ไม่ได้โอกาสนี้นะครับ อันนี้คือโอกาสที่ดีที่สุดในวัยอายุ เท่าไหร่วะอายุ10 ขวบ
10
อาเธอร์ต้องรับไว้นะครับ เป็นโอกาสที่ตอนนี้คนอาหรับเปิดใจให้อาเธอร์เยอะแยะมากมาย จริงๆมีภาษาอื่นด้วยนะ มีภาษาอะไรบ้างนะตูนที่คนมาพิมพ์เยอะๆอะตอนนั้นอะ
รู้สึก เห็นอันดับสองที่ดูมีเยอรมันด้วยนะ
มีเยอรมนีด้วยนะ
มีหลายภาษาเลย
มีหลายภาษามาก ไหน
เดี๋ยวดูดิอ่ะ
Gute Nacht ดิ
เยอะมาก
Gute Nacht.
Hi, my name is Arthur.
เนี่ยดู ได้เลย
Hi, my name is Arthur.
ไป
ไปไหนอะ
ออกไป <laughs> หยอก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 ก็คือ
ทำไมเรากระตุกโผล่อย่างนั้น
ผมมาบอกให้เลยว่า อาเธอร์ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะ ไม่ถ้าในโทรศัพท์อื่นไม่กระตุกไม่เป็นไร คือต้องบอกว่าผมจะบอกให้ว่าอาเธอร์ ไม่เป็นไรไม่กระตุกไม่เป็นไรเราก็ทำชินไว้ อาเธอร์เนี่ยถือว่าโชคดีนะนันแน็กไม่ได้นันแน็กพูดตรงๆนะ ไม่ใช่ว่าเราทั้งคู่เก่งแล้วอยู่ดีเราไปเดินแล้วเรามีคนติดตามมีคนอาหรับมาพิมพ์เป็นหมื่นเป็นแสนอ่ะ เราไม่ใช่เก่งนะครับ ต้องจำไว้เข้าใจไหมแต่เราอ่ะเหมือนดวงดีโชคดี
โอเค
จังหวะชีวิตเราอ่ะ มันได้แบบ แฟนๆกลุ่มที่เขาแบบว่าเขาให้ใจเรานะมา และที่สำคัญสุดนันแน็กจะบอกให้ว่าประมาณว่าอะไรวะ
แต่ในนี้ก็มี
วันนั้นอาเธอร์ไปเดิน แล้วคนอ่ะแค่คนไทยอ่ะยังเข้าใจผิดเลยนึกว่าอาเธอร์อ่ะ
อินโดนีเซียก็มีเนาะ จริงเหรอ เยอรมัน
ไปเล่นหนังเรื่องนั้น
ตุรกี
ที่อาเธอร์ไปแต่งเป็นหุ่นยนต์นึกออกป่ะ
เออตุรกี
เออ ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เรื่องดีใจคือคนน่ะที่เขามาติดตามเราอ่ะ เพราะเขานึกว่าอาเธอร์เป็นนักแสดงเรื่องนั้นนึกออกไหม
ก็อิวละ
โอ้นึกไม่ออกอะ
แต่เข้าใจไว้ว่าคือมันเป็นประมาณว่า แต่เข้าใจไว้ว่าคือมันเป็นประมาณว่าคืออาเธอร์เนี่ยหน้าตาคล้ายน้องพระเอกที่เล่นมากๆ และหนังเรื่องเนี้ย
ผู้หญิงนะเด็กผู้หญิง
อันนั้นเป็นเด็กผู้หญิงเหรอ
ฮะเอาถ้านึกว่าผู้ชาย
อาเธอร์นึกว่าผู้ชายเลย
The Creator
The Creator นะครับผมบอกชื่อเรื่องนี้
The Creator
ไม่กล้าพูดอีกต่อไป ผมจะไม่พูดอีกต่อไปนะครับสำเนียงของผมนะครับผมก็คือจะบอกให้ว่าวันนั้นเราไปเปิดตัวหนังเรื่องนี้ที่เขามาฉายที่ไทยนั่นแหละ แต่จริงๆหนังเรื่องนี้ฉายหลายประเทศมากๆเลยนะครับผม
ถ่ายทำที่เรา
แล้ว อาเธอร์มันใส่หัวโล้นแบบเป็น AI น่ะผมเลยบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่เราเก่งอันนี้มันเป็นจังหวะ ถ้าภาษาตรงๆภาษาจังหวะนรกจังหวะนรกโชคดีเราที่ว่าอาเธอร์มันเดินไปเนี่ยคนเนี่ยนึกว่ามันเป็นนักแสดงหนังเรื่องนี้ แล้วก็นึกว่าผมคงเป็นนักแสดงแบบเดินไปด้วยนะครับผมไอ้ผมก็เลยกิ๊กหล่อไปด้วยเลยนะผมไหนๆก็ได้โอกาสแล้วนะผม thank you thank you นะครับผมจริงๆเราสองคนยังไม่ได้เก่งอะไรเลยเราโชคดี เราต้องขอบคุณจังหวะนี้ไว้เข้าใจไหมครับ แต่สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือเราต้องพัฒนาตัวเองไปนะครับผม
เอาเฮ้ย
80 บาทเอาเฮ้ยอะไรอ่ะ
หมีมันคืนชีพกลับมา
มันยังไม่ได้ตายเมื่อกี้นะพูดเล่น
อ่ะ
เพื่อนๆคนไหนซื้อครบ450 บาทลดอีก30 บาทเก็บคูปองในไลฟ์ได้เลยนะครับผมอ๋อสุดยอด ลืมอะไรลืมชื่อเลย แปะ <laughs> เปียะยิ้มเปียะไก่หยองนะครับผมจะบอกให้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอร่อยแน่นอนเพื่อนๆไม่ต้องคิดเลยกดตะกร้าเลยนะครับผม
กดจนตะกร้าฮอตลุกเป็นไฟแล้วเนี่ย
กดตะกร้าให้ไหม้ไปเลยนะครับแต่ขอให้ตะกร้าใหญ่แบบว่านึกว่าเป็น AI ยกเลิกอีกนะผมไหว้แล้วนะครับผมเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาตั้งใจทำมาให้ทุกคนได้ลองทดลองชิมได้ลองกินกันเนี่ยมันคุ้มค่ามากกับที่ว่ามันตกราคาแค่แบบผมขอย้ำโปรโมชั่นเรื่องราคาหน่อยว่าพอหนึ่งกล่องมันเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ มันผมขอใช้คำว่ามันเอื้อมถึงอ่ะมันจับต้องได้มันถูกมากแล้วกันผมใช้คำนี้เข้าใจง่ายๆเลยว่าเพื่อนๆผมบอกให้ว่าเพื่อนๆ80 บาทไปเลยว่าเพื่อนๆผมบอกให้ว่าเพื่อนๆ80 บาทไปซื้อขนมเปี๊ยะที่จะได้ไส้แน่นขนาดนี้ได้อะไรแบบนี้ผมจะบอกให้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับวันนี้ขอเป็นอนุญาตเป็นพ่อค้าวันนึงนะผมขอขายของนะครับผม ใครเคยกินช่วยยืนยันแบบอย่าโกหกเลยว่าของเจ้านี้เขาอร่อยและคุณภาพดีจริงๆไหม ภาษาอังกฤษไปใครเคยกิน
Who have eat this?
ช่วยบอกฉันที
Please tell me.
บอกฉันทำไมอ่ะ ช่วยบอกทีเฉยๆ
Please tell.
ว่าของเขาดีคุณภาพยังงี้
ว่าของเขาคุณภาพดีอย่างนี้
ไม่แปลแล้วใช่ไหม
ไม่แปล เอาไม่ใช่แปลแล้วเมื่อกี้ก็แปลแล้วนะ
เอาเป็นว่าบอกเลยกดที่ภาษาอังกฤษตะกร้าอะไร
Bucket
กดที่ตะกร้าได้เลย
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก อยู่กันหลานแล้วปวดหัวโอ้ยชีวิตฉันชีวิตฉันชีวิตฉันไอ้กดที่ตะกร้ากันเลยไม่ต้องคิดเยอะ80 บาทผมมาย้ำอีกทีว่าวันนี้คุ้มค่าแค่ไหน1กล่อง80 บาทจะตกเพียงชิ้นละ 6.66 บาทนะครับตีไป6 บาทแล้วกันให้เพื่อนเข้าใจง่าย2กล่อง จะตกแค่กล่องละ77 บาทนะครับผมมันคุ้มมากๆเลยนะแล้วก็ถ้า3กล่องเนี่ยจะตกกล่องละ65 บาทตกชิ้นละ5 บาทผมบอกได้เลยว่าของดีแบบนี้นะครับผมไม่ได้หาได้ที่ไหนง่ายๆนะครับผมอร่อยมากนะครับมีแค่ไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ ดูความคุ้มค่าดูให้เห็นชัดๆว่าไม่ได้โกหกเนื้อแน่นๆนะครับผมขออนุญาตบิดนะครับอย่าหาว่าเล่นของกินนะครับผม โอ้โหดูความคุ้มค่าเพื่อนๆดูใครหิวพอเห็นบ้างเนี่ยรีบกดสั่งเลยนะคุ้มค่าจริงๆนะครับจบไลฟ์นี้เอาเสื้อที่ผมใส่ไปทิ้งเลยนะครับคันชิปเป๋งเลยนะครับผม
เขาบอก มีคนบอกอยากฟังเพลงขนมเปี๊ยะอ่ะ
อยากฟังเพลงขนมเปี๊ยะ เปิดมาขอดังๆยืนหลังเลยเต้นเลย
มา เอาเต้นเหรอ ต้องถือทำไม โอ๊ย เยอะใจยาว
อยากให้คุณได้ลองเปียยิ้มไก่ยอง
อะไรตกอ่ะ มันไม่มี
โมจิลาวา วันนี้ไม่ได้มีแค่เปียยิ้มไก่หยอง มีจากเจ้าของอะไรอย่าขยับเยอะ
อ้าวอ๋อหยุดแล้วเนาะโอเคเลย
ใช่ใช่
โมจิลาวา
มีรูโมจิลาวาด้วย
มีโมจิลาวาเราก็ส่งมาให้กินขอเปิดกล่องก่อน
อุ้ยน่ากินอ่ะ
เฮ้ยผมจะบอกให้ อันนี้นะผมซื้อกินบ่อยมาก
อุ้ยอันนี้เราก็ชอบกิน
อยู่แล้วส่งข้อมูลไปหนู
อันเนี้ยผมซื้อกินบ่อยมาก
ในนะน้องๆนะคะ
อันเนี้ยหลายคนรู้อยู่แล้วนะว่าหาซื้อได้ที่ไหน ผมพูดเรื่องหนึ่งเลยว่า
ไอเดีย
อันเนี้ยอร่อยมากใครเคยกินลองบอกว่าอร่อยจริงไหมและคือ ไม่ผมจะพูดรสนี้ก่อนคือผมชอบรสนี้มากแล้วผมซื้อกินจริงๆถ้าแต่ก่อนมาเห็นตู้เย็นเนี่ยจะเห็นเลยว่าเต็มไปหมด คือตัวนี้ ผมจะบอกให้ว่าแต่ก่อนนะผมจะเล่าเรื่องให้ฟังตอนที่พวกไอ้ขนมเนี้ยดังใหม่ๆอ่ะพวกลาวาอะไรพวกเนี้ยที่ต้องไปเข้าไมโครเวฟบ้างจะอร่อยขึ้นใช่ป่ะ ผมจะบอกให้ว่าแรกๆมาเนี่ย แพงมากทุกเจ้าแพงแบบ กินอะไรกินอะไรกินอะไรวันเนี้ย
โอเค
ปกติเนี่ย แพงมากๆอ้าว ไม่เป็นไรเอาให้มูมูกินไป ปกติเนี่ยเพื่อนๆที่อื่นเนี่ยแพงมากๆปกติผมต้องซื้อทีแบบ
อร่อยนะ
4 ชิ้น200 180แล้วถึงจะได้กินขนมเปี๊ยะที่มันเป็นลาวาแบบอร่อยจัดอร่อยจัดอะแต่จะบอกให้ว่าผมเนี่ยวันนั้นผมเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็ไปซื้อมาแล้วลองกิน เฮ้ยมันอร่อยเท่ากัน อร่อยเท่ากันจริงๆคือผมจะบอกให้ว่า เนื้อเนี่ย คุ้มค่าแน่นและราคาผมใช้คำว่าโคตรถูก โคตรถูกเลยใครที่ติดกินแบบผมเนี่ยคือกินกินจริงๆตัวนี้เนี่ยคือกินแบบ ซื้อทีแบบ ตุนตู้เย็นอ่ะ ต่อจากนี้คงได้กินฟรีแล้วแหละ พูดขนาดนี้แล้ว เขามีอีกหลายรสชาติ มีอีกหลายรสชาติด้วยนะแต่วันนี้ผมคงไม่กินแล้วนะ ตายอ่ะพอดีนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆเนี่ยกดในตะกร้า คืออันนี้มาให้ดูว่าเขามี เขาเป็นเจ้าของสินค้านี้แล้วก็ วันนี้เขาเปิดตัวน้องใหม่คือตัวข้างล่าง ผมเข้าใจแล้วผมมาเข้าใจตั้งแต่สิ่งนี้แล้วว่าเขาต้องการทำมาให้คนได้กินของดีที่ราคาจับต้องได้จริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับถ้าเวฟนะตูลองไปเวฟดูนะ
อืมก็อร่อยมาก
เป็นลาวาเลยอ่ะ อร่อยจริง
เออ
ใช่
ติดกินมากนะครับ โอวัลตินอร่อย คือไม่ลงนะ เดี๋ย
นั่นไม่สั่นตลกอะ
กลืนไม่ลงฮะ ลองอะไรเจ๊ลองมาล่ะ กลืนไม่ลงอ่ะ หลอกหลอกหลอกอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยจริง อิ่มก็อิ่มจริง
เอ็มมาก
วันนี้คือแล้วเราอะก่อนทำไมก่อนเข้าไลฟ์เราจะไปกินเยอะๆทำไมก็ไม่รู้นะ
พูดเนาะ
ผมก็แจกกินเป็นกล่องกับทีมงานนะ พอเข้าไลฟ์มันเป็นอย่างนี้นี่เอง รู้แล้ว
ทีหลังนะถ้าเราไลฟ์ของกินเราห้ามกินอะไรเลย ไม่มายัดทีเดียว
ใช่สิ
อืม
ใช่สิ
ใช่
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิ
อืมใช่มันก็จะเป็นอย่างนั้นสิ
เราจะไลฟ์อยู่แล้วเราจะไปกินของกินเยอะๆตุ้มตำตุ้มตำเพื่อให้อิ่มแล้วกินในไลฟ์ไม่ได้ทำไมใช่ไหม
เออเนาะ
ทีหลังจะชวนกินอีกนะ
ไปแป๊บนึง
จริงเหรอ
โต
อ้าวเป็นคนชวนกินด้วยเหรอ
วันนี้ ขอบคุณเปี๊ยะยิ้ม สุกว่ะ
อะไรนะ
<laughs> อิ่ม ไก่หยอง อร่อยแบบเพื่อนๆเอ้ยเพื่อนๆเพื่อนๆกดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลย80 บาทหาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะเพื่อนๆนี่เฉพาะไลฟ์นี้นะครับผม
ความรู้
ดู ใครผ่านแถวบ้านผมนะมาขอไปกินได้เลยนะผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมบอกเลยถ้ามันเหลือนะครับแล้วเจอจังหวะปูคุณปูเขาอยู่เนี่ย มาบอกเลยเหลืออะไรกินบ้าง สินค้ารีวิวอ่ะเอาไปกินเลยนะครับผมของดีทั้งนั้นนะครับเพราะว่าผมทดลองแล้วนะฮะถ้าผมกินแล้วผมปลอดภัยทุกคนก็คือดี มาตรฐานดีนะครับ คนอิสลามทานได้ด้วยนะครับผมกล่องละ80 บาทกดที่ตะกร้าได้เลยครับวันนี้กล่องแค่80 บาทนะครับผม อ้าวหกไปหมดแล้วอ้าวเดี๋ยวค่อยเก็บนะครับ
มันไม่ใช่ความผิดเธอ
ตะกร้าฮอตมาก 465 ออเดอร์แล้ว
เนี่ยฉีกให้ฟังอยากให้ดูสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับดูอีกทีนะครับสิ่งที่ผมไม่ได้โกหกดูความหนาแน่นนะครับ ผมว่าหาคนกล้าทำ แบบนี้ยากมากนะผมพูดตรงๆเลยนะ ว่า เนี่ยถ้าเพื่อนๆซื้อ3กล่องเนี่ยมันจะเหลือราคาแค่ ตกชิ้นละ5 บาท มันเป็นอะไรที่แบบ คุณไม่มีทางหาได้นะครับแบบนี้นะครับผมจะกินข้าวต่อไหมโอ้ยไม่ต้องกินไปอีก3 วันแล้วครับ เพื่อนๆกดเลยนะฮะ80 บาทนะครับเพื่อนๆจะได้ขนมเปี๊ยะที่ไส้ไก่หยองอัดแน่นแบบนี้นะครับผมอิสลามทานได้ด้วยนะครับผมอ้าวตก
อู้
เน่ดูความหนาแน่นโอ้โหคือไส้เนี่ยคุ้มค่ามากกดเลยเพื่อนๆใครกำลังอยากลองกินหรือใครที่ชอบขนมเปี๊ยะไก่หยองอยู่แล้วนะครับผมกดเลยผมรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ
เดี๋ยวไปทิ้งนั่นเองเสร็จเอาเพื่อแหละ
ปากซิดนะครับผมลิปกระตกอยู่ไหนเนี่ยมาลิปกระติกอยู่ไหนน่ะ
ลิปสติก
ลิปกระติกนะครับผมปากซิดเขาบอกว่านั้นในปากซิดนะครับผม
มันไม่ใช่ลิปสติกหรอ
ออกเสียงผิดไปหน่อยไม่เป็นไรลิปสติก
แต่เล็กก็ติดนี่
ลิปสติกมันบอกว่าปากซิบไม่ได้เว้ย ไม่ยอมเว้ยใครมาแปลกปากแดงกว่าเราไม่ได้เว้ย
จริงเหรอ
มีฮาลาลไหมเขาบอกว่าสิ้นปี ต้องบอกว่าเดือนไหนจะมีนะ สิ้นปีนะครับจะมีฮาลาลแต่ว่าตอนนี้คือรับประกันเรื่องกินคนอิสลามทานได้แน่นอนนะครับคนอิสลามทานได้แน่นอนนะครับผมสั่งไปกินได้เลยนะครับเพราะว่าคือเปี๊ยะยิ้มเปี๊ยะไก่หยองนะครับผม ลิฟไม่หมดแล้วครับเขาส่งมาให้ฟรีเป็น20ชิ้นพยายามใช้ให้หมดอยู่นะฮะ อาเธอร์อิ่มยัง
อิ่มฮะ
อ่านไหนอ่านกระชับกระชับบอกเข้าไป
หนึ่งกล่องมี12ชิ้น
อ่านจริงๆจังๆขายของไงเธอ
โอเคหนึ่งกล่องมี12ชิ้นนะครับทุกคนอายุ6เดือนไม่ต้อง เข้า
ตู้เย็น
แตะตู้เย็น ทำอะไร
อ่านต่อไปอ่านต่อไปพยายามไหม
อุณหภูมิปกติ ไม่ ต้องไม่ตากแดด สิงวันนี้เสาโรตีใส่
วายแล้วหยุดเถอะถือของให้แน็กหน่อย โอ้ยโอ้โหน้ำลายมันเต็มหูเต็มคอเลยโอ้ย หนึ่งกล่องมี12ชิ้นนะครับผมอายุ6เดือนแปลว่าเก็บได้6เดือน6เดือนนะครับผมนานมากนะครับ6เดือนคือครึ่งปีเลยเพื่อนๆจะกินแบบไอ้นี่ก็ได้นะกินแบบประหยัด เดือนละโอ้ยเดือนละชิ้นยังไม่หมดเลยว่ะเจ๊ เพื่อนๆต้องกินเดือนละ2ชิ้นนะถึงจะหมดเนี่ย6เดือน80 บาท ไม่ต้องเก็บในตู้เย็นนะครับผมเก็บอย่าไปเก็บกวนตากแดดในรถหรือเว้นตากแดดไม่ได้นะครับมันก็จะทำให้ของเนี่ยเสียได้เพราะความร้อนจัดเนี่ยมันเกินไปนะครับผม ขอดูไส้ใกล้ๆหน่อยแป๊บหนึ่งนะครับขอฉีกของมา ไส้ของขนม เปี๊ยะยิ้มเปี๊ยะไก่หยองเพื่อนๆดูกันอีกทีว่าคุ้มค่าแค่ไหนและผมรับประกันนะครับผมถ้าส่งไปแล้ว สั่งจากไลฟ์นี้ส่งไปแล้วไส้ไม่เป็นแบบนี้นะครับ มาเอาตังคืนที่ผู้จัดการผมได้เลยนะครับชื่อปูผมไม่ได้พูดเล่นผมไม่ได้พูดเล่นแต่ผมยังกล้ายืนยันว่าเจ้าของเขาทำของดีและเขาไม่มาทำสิ่งแบบนั้นแน่นอนเพื่อนๆดู ถ้าเพื่อนๆอะไรเธออย่าโยกเยอะจะเป็นลมถ้าเพื่อนๆซื้อไปคุ้มค่า คุ้มค่าแน่นอน เยอะมากเยอะมากแบบผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงผมขอโทษที่ผมกินเข้าไปต่อไปไม่ไหวแล้ว
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ